หัวหินอีซี่
ผมดำริกำปันวงศ์ครับเป็นเจ้าของกิจการสร้างสระว่ายน้ำครับของบริษัท GDL Pool Shop ครับมีประสบการณ์เรื่องสระว่ายน้ำมาประมาณ 15 ปีครับผมมาเปิดบริษัทหัวหินนี้ก็ได้ประมาณ 10 ปีแล้วครับของเราบริษัท GDL Pool Shop นะครับเน้นเป็นสระคอนกรีตนะครับเป็นระบบเกลือนะครับเป็นเจ้าแรกในหัวหินเลยนะครับที่เป็นสร้างสระว่ายน้ำของตามโครงการตามหมู่บ้านนะครับของเราก็ยังเน้นการ maintenance นะครับคือดูแลซ่อมบำรุงนะครับอุปกรณ์นะครับเรามีทีมช่างทีมงานผู้ออกแบบวิศวกรสถาปนิกนะครับออกแบบสระว่ายน้ำนะครับตามใจลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับทาง GDL เองก็ไปเปิดสาขาอยู่ที่อุดรธานีด้วยนะครับถ้าลูกค้าที่อยู่แถวอุดรธานีนะครับอยู่แถวภาคอีสานนะครับเราก็สามารถที่จะดูแลได้นะครับเราไปเปิดสาขาไว้ที่อุดรธานีเส้นรอบเมืองนะครับที่หัวหินนี้นะครับเราก็รับทำแถวชุมพรเพชรบุรีนะครับทางทีมงานบริษัท GDL Pool Shop นะครับของเราจะใช้เน้นนะครับ เหล็กเราจะใช้เหล็กขนาดเต็มนะครับมาตรฐานคอนกรีตก็มาตรฐานของตาช้างของซีแพคส่วนกระเบื้องนะครับเราก็ให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลายนะครับเรามีตัวอย่างให้ดูให้ชมนะครับมีทีมช่างนะครับไปดูแลนะครับเราซ่อมเองนะครับเรามีทีมงานมีทีมช่างที่มีความสามารถนะครับเกี่ยวกับเรื่องซ่อมอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับซ่อมไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำเครื่องคลอรีนนะครับ ตอนนี้ทางเราก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายของแอททอนะครับ ของอีมุกนะครับเราสามารถซ่อมได้เองนะครับแต่ก็ของ Harvard นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามานะครับเราก็มีราคาพิเศษให้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการของทาง GDL Pool Shop นะครับมีอะไรที่จะให้ทาง GDL Pool Shop รับใช้ก็ขอเชิญได้ครับขอบคุณมากครับ